โอ้ นี่นะนี่มองแปลกเลย
ถึงบ้าน9:15นะครับ
โอ้
พาดูมอมแมม
ใครเอ่ยอุ้ยลูกนายโกรธนะเนี่ย
แมม
อุ้ยงอนว่ะ อุ้ยเด็กงอนว่ะ
แมมลูก
เห็นไหม
หลับมันหลับเลย
หลับอะไรแล้วเมื่อกี้มันลุกอยู่มันแกล้ง
หลับแมมแมม
มันแกล้ง
แมม แมม
เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้มันลุกอยู่
แมมแม่ปลุกดิ
โอ้ยลูกโอ้ยตกใจโอ
ตก้ใจแมม
ยโอ้ยโอ้ยหลับจริง
แมมหลับหลับแมมหลับโอ
โอ้ยตกใจโอ้้ยอุ้ยไม่เลยอุ้ยค่อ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 ยโอ้ยโอ้ย
ย โอ้ ค่อยๆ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 โอ้
ค่อยค่อยค่อย โอ้ยมากอดเป็นกอด
ย โอ้ยอ่ะอ่ะกอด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 ้กอดกอด
โอ้ยเอากอดแม่กับแม่โอ ยคิดถึงคิดถึงคิดถึงจัง โอ้ยโอ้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  โอ้
อืม
โอ้ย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 อุ้ยหลับว่ะ
หลับหลับแมมหลับโอ้ยแมมหลับ
แสดงว่าเมื่อกี้ฝันอุ้ยพ่อ
แมมหลับแมมหลับ
ตัวอ้วนจังไหนบอกไหนตัวอ้วนจังมากอดกันก่อนกันโอ้ย
เด็กๆไปไหนเด็กๆไปไหน
คิดถึงจัง
เด็กๆไปไหนลูก
คิดถึงจังโอ้คิดถึงแม่เหรอโอ้
เด็กๆไปไหนลูกเด็กๆไปไหน
เด็กไปไหนลูกโอ้
หาใครเนี่ย
โอ้ยหาพี่นุกหาพี่นุกโอ
แมม้
พี่นุกทำงานฟุกก็ทำงานฟุกเรียนอยู่ลูกพี่นุกทำงาน
แมมหาใคร เออ
โอ้ยบ่นใหญ่เลยเนี่ยหาพี่นุกหาพี่นุกพี่นุกทำงานลูกพี่นุกทำงาน
เออ
ฟุกก็เรียนฟุกเรียนอยู่เขายังไม่ว่าง แม่มากับพ่อสองคนโอเคปะ โอเคปะอุ้ยหน้าขาวจังหน้าขาวจัง ไม่หน้าขาวจังโอ้ย พี่ทำไมหน้าขาวจังอะ ใช้ครีมอะไร
ขน
ไหนไหนใช้ครีมอะไรไหนบอกแม่หน่อยดิมาขาวจั๊วเลย
ขน
ฮะ เอ็งทาครีมอะไรเนี่ย โอ้ยทำไมตัวขาวจั๊วเลย
ดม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 สำรวจก่อน สำรวจก่อน
ไหนมีปะพี่นกอยู่ปะ ไหนดูมาดูมาแม่เปิดให้ดูแล้ว
สำรวจก่อน สำรวจก่อน
เอาที่พี่นกมาบ้านนี่มาดูนี่เนี่ยไม่มีใครเลยเนี่ย
สำรวจก่อนแมมแมม
หาใหญ่เลย
หาใครหาใครลูกหาใคร มาแล้วมาแล้วตัวแสบมาแล้ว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 โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วทาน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  ไม่เอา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 
มา
เอา
ยังไง
ไอ้ฝนฝนฝนมาแล้ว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  เอาไม่กัดไม่กัดไม่กัดลูกไม่กัดไม่กัด ไม่กัดไม่กัดไม่กัด
ไม่เอาลูกไม่เอา
ไม่กัดไม่กัดไม่กัด
โอ้ยใครมาโอ้ยโอ้ยพ่อดูโอ้ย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 
ไม่กัดไม่กัดไม่กัด ไม่กัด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  ไม่กัดไม่กัดไม่กัด
อุ้ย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  น่าไม่เอาไม่เอาลูกไม่กัดไม่กัดโอ้ยอ่ะอ่ะเอามาแล้ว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 ไม่กัดเสื้อแม่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวแสบมาแล้ว ตัวโตนะตัวโต
ดีใจอุ้ย
ตัวโต
ตัวหนักอุ้ยดูดู
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาไป ไปไม่กัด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  มาแล้วมาแล้ว เอาไม่เอาไม่กัดไม่กัด ไม่เอาไม่กัดไม่กัดไม่กัด มาแล้วตัวแสบมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่เอาไม่เอา
ให้หลานอยู่ด้วยลูก
ใช่ใช่ใช่
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยอุ้ยหัวอุ้ยเดี๋ยวสองตัวนี่เลย ฮะ
หอดมึงหนึ่ง
ไม่เปียก ฮะโอ้ยโอ้ไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้ไม่ได้แล้วโอ้ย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 ตัวหนักจังนั่นนั่น นั่นหายซ่าเลยเหรอ
พี่นางสวัสดีครับ
เออดี
เออไปดิไปดิไปดิ
สายพานนี่หายซ่าเลยปะ
ย่านแล้วย่านนั้น ย่านนี้ ย่านนี้สายฝนละ
มาที่กัน มากอดกันก่อน เดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่หามานี่ก่อน มานี่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งกอดกันก่อนมานี่ก่อนเดี๋ยวอุ้มก่อนอุ้มก่อนหนักแค่ไหน มานี่ก่อน โอ้ยตัวหนักกันเนี่ย โอ้ยโอ้ยดื้อ
อุ่นเข่าไว้
ดื้อดื้อ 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 อุ้มไหวอยู่เนี่ย โอ้ความสูงไหม
หิวข้าวรอกินข้าว9 โมงละ รอกินข้าวกันใหญ่เลย
โอ้ดูดิโอ้ทำไมกินเร็วจัง
กินเร็วมากเลยนะ
จะไม่จะอิ่มไหมเนี่ย ข้าวมีนิดเดียวเอง โอ้ลูก ลูกโอ้หิวหิว โอ้ยว่ะ โอ้ยกินกันเบาๆลูกค่อยๆนั่น
กินช้าๆกินช้า
ค่อยๆกิน โอ้ยเนาะ
ๆนั่นน่ะดูติดปากว่า ติด
ค่อยๆกินค่อยๆโอ้หมาหิวมากเลย มันหิวจัดเลยพ่อว่า
มันหิว มันเหนียวไหมอ่ะ